พิธาแจ้งรับทราบคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยพร้อมอำลาสมาชิกจนกว่าจะพบกันใหม่ฝากสภาดูแลประชาชนแม้ตนจะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดียวธีรเดช งามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับข่าวนี้สิบเก้ากรกฎาคมนะครับนักข่าวโต๊ะการเมืองไทย พี บี เอส รายงานว่าเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสพรรคก้าวไกลนะครับยกมือขออภิปรายโดยกล่าวว่าปัจจุบันมีเอกสารจากศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีคำสั่งให้ตนเองหยุดปฏิบัติหน้าที่จึงขออนุญาตแจ้งต่อประธานในที่ประชุมว่ารับทราบคำสั่งและจะปฏิบัติตามคำสั่งจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยและขอใช้โอกาสนี้อำลาจนกว่าจะพบกันใหม่และขอฝากเพื่อนสมาชิกในการใช้รัฐสภาในการดูแลพี่น้องประชาชนโดยคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมแล้วตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤษภาคมหากประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทางแม้จะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคนช่วยดูแลประชาชนต่อไป จากนั้นนะครับสมาชิกในที่ประชุมก็ได้ลุกขึ้นตบมือแล้วก็นายพิธาเนี่ยได้เดินออกจากที่นั่งและนายวันมูหมัดนอมทานะครับประธานรัฐสภาได้กล่าว คำขอบคุณนายพิธาด้วยโดยมีนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะครับนายสุชาติตันเจริญสสของพรรคเพื่อไทยได้จับมือลาและนายแพทย์ทศพรก็ได้มอบภาพวาดเหมือนที่ได้วาดไว้มาให้แก่นายพิธาด้วยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแลกเปลี่ยนมาได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามไทย พี บี เอส กฎหมายสามรวมถึงสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบของไทย พี บี เอส ด้วยนะครับ